มาเลเซียบอกไอ้ยา
<laughs> โอ้โทพิลีทำไว้ เจ็ดแปดสามสอง The first ครับทำ เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่ง Right now the first on his second qualifying run seven point eight one one. Right now he's uh, in first place. Drop Tobili down to the second place. G T Auto from Malaysia. He did a seven point eight three two. Right now he, he's in second place for Tobili.
ไอ้ยา
เป็น
ไอ้ยา
เบญจรงค์ เจ็ดจุดเก้า ครับ ตกมาอยู่อันดับที่ สาม ครับ
ไอ้ยา
มา มานพนุตโยธิน แปดจุดศูนย์ ตกมาอยู่อันดับที่ สี่
สุดเสียงครับ The First ครับ เดี๋ยวจอดปั๊บประกอบใหม่ครับ
เอาแล้ว <laughs>
เชื่อผมเถอะหมายเลขแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด ครับ U Q
ยูคุงไว
U Q Y from Top Racing Garage. No time yet for this car. ยังไม่มีเวลานะครับคันนี้ Right now Malaysia Malaysia team for Pro six need to plan something out because uh, the first H Y B G T Garage, the first uh, the Supra got first place right now, but it's not official yet. But you guys can come out and do another run, the second run, final run, and have to try to beat Thai team. Try to beat the first and try to be the first in Pro six.
อ่า
อ่ะฮะ
กูแปลไม่ออกกูยังรู้เลย มึงบิวใช้ได้
<laughs> เออ
ต้องเอาครับ
ครับ
ยูคูไวจาก Top Racing Garage
อ่า
มาเลเซียต้องเอาก่อนครับ อย่างน้อย support เพื่อนด้านบน
ครับ
support เพื่อนด้านบนเข้าไปเป็นมาเลเยอะกว่านี้ได้เปรียบแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ในวันพรุ่งนี้ครับ
Precision ครับ Precision Garage ของประเทศไทยครับ support ให้กับ Top Racing Garage โอ้ track เหนียวเลย
สวย สวย สวยครับดีกว่าเมื่อเช้าครับเมื่อเช้าไปตื้อๆครับ ยูคูไวยูคูไว from Malaysia
โอ้โห
โอ้เก้าสองเจ็ดห้าผ่านการตัดตัวครับ
nine point two. So you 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 อยู่ไหนวะ
เก้าสองเจ็ดห้า
อ๋อ
ไม่ผ่านการตัดตัว
ไม่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นะครับ ไม่ผ่านการตัดตัวไปแล้วหนึ่งครับมาเลเซีย
ครับ
มาเลเซียกลับแล้วหนึ่งคันครับ